ผมผี ผีอยู่ในผม เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดสยองที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของหญิงสาวที่มีหน้าตาดีคนหนึ่ง ซึ่งช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาขาลงในการใช้หน้าตาอันสวยงามของเธอในการทำมาหากิน เรื่องนี้ก็ได้เกิดขึ้นกับดา ดาเป็นสาวสวยวัย สามสิบห้า ปี ที่ทำงานเป็น เอ็ม ซี พริตตี้มาร่วม สิบ ปีแล้ว จนในช่วงเวลานี้มันได้เข้าช่วงอิ่มตัว งานเลยเริ่มหดหายไป ดาจึงได้เลิกราจากอาชีพพริตตี้ เพราะอายุอาณาของเธอเองนั้นก็เยอะขึ้นมาก การจ้างงานก็น้อยลงไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่าหมดอายุการใช้งานสำหรับเธอแล้ว เพราะรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็มีแต่สาวๆ ข่าวมวยอึมกันทั้งนั้น คนจ้างก็มีตัวเลือกกันเยอะขึ้น ดาจึงได้เลิกราจากงานนี้ไปโดยปริยาย แต่ดาเองก็เก็บเงินมาได้ก้อนใหญ่ เธอจึงได้เลือกอาชีพที่เกี่ยวกับความสวยความงาม โดยดาได้เปิดร้านเสริมสวยขึ้นแบบครบวงจร ทั้งสระไดซอย และอบไอน้ำ สปาหน้าทาเล็บ เรียกได้เลยว่าร้านของเธอมีครบครัน พอร้านของดาเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง และมีลูกค้าประจำอยู่พอสมควร ดาจึงได้จ้างช่างทำผมเพิ่มขึ้นมา ดานั้นมีลูกน้องสาวสวยอยู่สามคน พวกเธอนั้นไม่ได้เรียนหนังสือและได้ออกมาทำงานตั้งแต่มีอายุยังน้อย ซึ่งช่วงที่มาทำงานกับดานั้น สาวๆเหล่านี้ก็มีอายุอยู่ที่ สิบเจ็ดสิบแปด ปีเท่านั้นเอง พวกเธอนั้นต้องคอยให้บริการเสริมสวยกับลูกค้าที่มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก แต่พวกเธอก็ไม่ได้เหนื่อยมากเท่าไรนัก เพราะมีกันถึงสามคนคอยช่วยกัน ซึ่งถ้ามองในแง่ของรายได้แล้ว นี่ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่จัดว่าดีงามพระรามแปดเลยทีเดียว ในวันที่เกิดเรื่องสยองนี้ขึ้นก็เช่นกัน ดาเธอได้อยู่ร้านกับลูกน้องที่ชื่อว่าหญิงเพียงแค่สองคนเท่านั้น เพราะลูกน้องอีกสองคน ได้ลาไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดกับแฟนของพวกเธอ ทำให้ทั้งดาและหญิง เหนื่อยขึ้นกันเป็นกอง เรียกได้ว่า แทบจะมือเป็นระวิงกันเลย เพราะลูกค้าก็มีจำนวนเท่าเดิม แต่ผู้ให้บริการทำผมนั้น กลับน้อยลง แม้แต่ตัวของดาเองจากที่ในวันปกติ ดาก็แค่นับเงินอย่างเดียว แต่วันนี้ ดา กลับต้องลงมือทำงานทำผมซะเอง ซึ่งก็พอเข้าใจได้ เพราะขาดแรงงานนี่เอง หลังจากที่ลูกค้าเริ่มซากันแล้ว ซึ่งเวลานั้น ก็เป็นเวลารวมจะสี่ทุ่ม ในตอนนี้ หญิงได้ทำความสะอาดเก็บกวาดร้านและได้เก็บกวาดเส้นผมภายในร้าน ส่วนดาก็ได้นั่งทำบัญชีรายรับของวันนี้ แน่นอนว่าวันนี้ ดา ได้ให้โบนัสพิเศษกับหญิงเป็นค่าแรงถึงสามแรง ทำให้หญิงนั้นดีใจเป็นอย่างมาก และแล้ว ความสยอง มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในขณะที่หญิงกำลังทำความสะอาดร้านอยู่นั้น เธอ กำลังโกยเส้นผมใส่ถุงขยะ จู่ๆสายตาของหญิง ก็เหลือบมองไปเห็นสิ่งผิดปกติ อยู่ภายในถุงขยะ ซึ่งมัน ก็ปะปนอยู่กับเส้นผม หญิงจึงพยายามเพ่งสายตามองให้ชัดเจน ว่าที่เห็นนั้น มันคืออะไรกันแน่ และเธอ ก็ได้เห็นชัดเจนเลยว่า ภายในถุงและเส้นผมนั้นมันคือใบหน้าของคนที่กำลังจ้องมองมาที่เธอ ด้วยสายตาที่เขม็ง สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้า เล่นเอาซะหญิงผงะตัวเลยทีเดียวเธอกรีดร้องออกมาสุดเสียง ซึ่งเสียงร้องของหญิง ก็ได้ทำให้ดาตกใจด้วยเช่นกันจนดาต้องรีบเดินมาดูว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อดาเดินมาถึง หญิงก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เธอเพิ่งจะได้พบเจอ ให้กับดาฟัง ด้วยท่าทางที่หวาดกลัวสุดขีด ได้ยินดังนั้น ดา ก็เลยลองมองดูในถุง แต่เธอ ก็ไม่ได้เจออะไร ดาก็เลยลองเอามือคุ้ยๆในถุงขยะนั้นดู แต่ก็ไม่พบเจออะไรในกองเส้นผมเช่นกัน ดา จึงได้บอกกับหญิงไปว่า หญิงอาจจะตาฝาด เพราะอาจจะเหนื่อยจากการทำงานหนักทั้งวันก็ได้ ดาเห็นว่าหญิงนั้นมีอาการตกใจกลัวสุดขีด ดาจึงได้บอกให้หญิงกลับบ้านไปก่อน ส่วนเธอนั้นจะเก็บร้านเสริมสวยเอง ดาจึงได้เดินไปส่งหญิงที่หน้าร้าน หลังจากที่ร่ำลากันไปที่เรียบร้อยแล้ว หญิงก็ได้เดินทางกลับบ้านไป ดาเดินกลับเข้ามาในร้าน แต่เมื่อเดินกลับเข้ามาภายในร้าน ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็ทำให้ดาตกใจกลัวสุดขีด เพราะเศษเส้นผมที่หญิงได้โกยใส่ถุงขยะไว้เป็นที่เรียบร้อยเกือบหมดแล้ว ในตอนนี้มันได้ออกมากองกระจัดกระจายเกลื่อนไปทั่วพื้นร้าน ราวกับว่ามีตัวอะไรมาคุย แน่นอนวันนี้มันย่อมไม่ใช่เรื่องที่ปกติซะแล้ว เพราะดาแค่ไปส่งหญิงที่หน้าร้านเพียงไม่กี่นาที แถมเธอก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรภายในร้านที่ฟังดูแล้วจะผิดปกติเลยซะด้วยซ้ำไป แล้วสภาพร้านมันจะกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ดาเริ่มมีความหวาดวิตกในใจ บวกกับเรื่องที่ได้ฟังจากหญิงแล้วด้วย มันก็ยิ่งทำให้ดาเริ่มรู้สึกเสียวสันหลังวูบ ขนลุกไปทั้งตัว ดาทำใจดีสู้เสือ และเตรียมตัวทำความสะอาดใหม่อีกรอบ ในขณะที่ดากำลังเก็บเศษเส้นผมใส่ถุงขยะตามเดิม อยู่ๆ ดาก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามีเส้นผมจำนวนหนึ่งพันติดกับขาของเธอ เธอจึงได้หันไปมองที่ขา ในตอนนี้ดาเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มีเส้นผมจำนวนมากพันติดกับขาของเธออยู่ ดาพยายามดึงตัวของเธอออกมาจากกองเส้นผมนั้น ทำให้ร่างของดาล้มลงไปนอนกองอยู่ที่พื้น และเมื่อดาหันกลับไปมองที่ขาของเธอ ในตอนนี้ ดาก็ได้เห็นภาพที่น่าสยดสยอง เพราะในกองเส้นผมนั้น มีร่างของใครคนหนึ่งโผล่ออกมา ร่างนั้นมันกำลังดึงขาของดาเอาไว้ และมันก็ค่อยๆคลานเข้ามาหาดาอย่างช้าๆ สายตาของมันจ้องเขม็งมาที่ดา และด้วยความกลัวสุดขีด ดากรีดออกมาก่อนที่จะสลบไปตรงนั้นเลย โดยที่ดาเองก็ไม่รู้ว่าต่อจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดาได้มารู้สึกตัวอีกทีก็เป็นเวลาเช้าแล้ว ซึ่งในตอนนี้ หญิงเป็นคนมาปลุกดาที่นอนสลบอยู่บนกองเส้นผมภายในร้าน ดาเห็นดังนั้นจึงได้รีบเล่าเรื่องที่ได้พบเจอทั้งหมด ให้กับหญิงฟัง ซึ่งเรื่องนี้ มันก็ตรงกับเรื่องที่หญิงพบเจอเช่นกัน ทั้งคู่ดาและหญิงจึงได้ตกลงกัน ว่าวันนี้จะปิดร้านและทั้งคู่ก็ได้พากันไปทำบุญที่วัด ดาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อก็ได้บอกว่า เศษเส้นผมบางส่วนที่เหลือจากการต่อผมให้ลูกค้าอาจจะเป็นเศษเส้นผม ที่ถูกขโมยตัดมาจากศพของคนตายก็เป็นได้ เพราะในบางประเทศ มีค่านิยมที่จะไว้ผมยาวกัน และเหตุนี้ จึงมักจะมีการขุดหลุมศพเพื่อขโมยตัดเส้นผมมาจากศพของคนตายและนำมาขาย เพราะค่อนข้างได้ราคาดี ซึ่งแน่นอน ว่าลูกค้าที่ได้ต่อผมไปจากร้านของดา เธอเอง ก็อาจจะต้องพบเจอเรื่องราวสุดสยองแบบดาและหญิงก็เป็นได้